สวัสดีครับ ผมใหญ่กฤษดาเศรษฐ์มงคลเลิศและคุณอยู่กับผมในรายการ Tech Chill รายการในตอนนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นตอนของ Sony A7s แต่ว่ากล้องที่ผมสะพายอยู่เนี่ยจะเป็น A7R นะครับเพราะว่าเจ้า A7s เนี่ยตอนนี้เราใช้ถ่ายทำวิดีโออยู่นะครับผมอยู่ที่ถ้ำเขาบินจังหวัดราชบุรีครับก็มาถ่ายทำรายการกันในถ้ำเลยให้สมกับ กล้อง A7s นะฮะกล้อง A7s ตัวนี้เนี่ยเป็นกล้อง Full Frame นะครับเป็น Mirrorless Full Frame ที่ทาง Sony ก็ยังเคลมว่าเป็นกล้อง Full Frame ที่เล็กที่สุดในโลกนะครับ ใช้คอนเซปต์ว่า Full Frame in Palm Size นะฮะก็คือในขนาดของฝ่ามือนะครับ ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยความละเอียดของเขาจะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะฮะแต่ว่าไม่ต้องตกใจว่าทำไมมันแค่ 12 ล้าน เพราะว่ากล้องตัวนี้เน้นเรื่องของการถ่ายในสภาพแสงน้อยนะเน้นเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับตัว 12 ล้านพิกเซลของเขาเนี่ยให้ raw file ที่ 14 บิตด้วยนะครับแล้วก็เทคโนโลยีตัวเซนเซอร์เนี่ยนะฮะจะเป็น Exmor CMOS sensor นะครับซึ่ง ตัวเซนเซอร์ตัวนี้จะมีเทคโนโลยีของ Gapless on Chip Lens Design ด้วยก็คือตัวเซนเซอร์นะครับจะมี ระยะห่างระหว่างตัวเลนส์กับตัว เซนเซอร์รับแสงเนี่ยน้อยลงก็จะให้ภาพในที่แสงน้อยได้ดีขึ้นนะครับการประมวลผลของตัวกล้องเนี่ยจะประมวลผลด้วย Beyond X Image Processor นะครับจะเป็น processor ตัวใหม่และในการประมวลผลของ ภาพที่ได้นะฮะรวมถึงในเรื่องของการคำนวณในเรื่องของวิดีโอด้วยนะฮะค่าความไวแสงของกล้องตัวนี้จะอยู่ที่ ISO สูงสุดเนี่ยนะครับ 49,600 สูงมากนะฮะเรียกว่าระดับ 400,000 เนี่ยนะฮะถ่ายในถ้ำถ่ายกลางคืนเป็นกลางวันเหมือนกันนะฮะแล้วก็สามารถใช้งานได้ทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งด้วย ตอนที่กล้องตัวนี้ออกมาเนี่ยนะฮะผลการทดสอบจากสื่อต่างประเทศเนี่ยก็ต้องบอกว่ากล้องตัวนี้เป็น King of ISO คือเป็นกล้องที่สามารถที่จะใช้ ISO สูงๆได้ดีที่สุดในบรรดากล้องที่สามารถจะ push ISO สูงๆได้ตอนนี้ การบันทึกวิดีโอของเขาเนี่ยจะบันทึกวิดีโอเป็น Full High Def และนอกจากนั้นเนี่ยนะฮะตัวกล้องสามารถที่จะบันทึกเป็นวิดีโอ 4K ได้ด้วย การบันทึกวิดีโอเป็น 4K ของเขาเนี่ยนะครับจะบันทึกผ่านตัว Field Recorder ก็คือจะเป็นตัวอัดอยู่ข้างนอก เพราะว่า กล้องตัวนี้เป็น 4K ที่ไม่มีการบีบอัดข้อมูลเลย เรียกได้ว่าลอกมาจากตัวพิกเซลนะครับตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเซ็นเซอร์อ่านอะไรออกมาก็ส่งข้อมูลออกไปอย่างนั้น การบันทึกไฟล์วิดีโอของกล้อง Sony A7s เนี่ยนะฮะจะบันทึกใน format นะครับก็จะมี format ให้เลือกอยู่ 3 format แต่ว่า format สูงสุดของเขาก็คือจะเป็น format XAVCS ซึ่ง format นี้เนี่ยปกติจะอยู่ในกล้อง broadcast ของ Sony นะครับ การบันทึกไฟล์ที่เป็น AVCS เนี่ยนะฮะเราสามารถจะบันทึกไฟล์ได้ที่ 50 เมกะบิต per sec นะฮะละเอียดมาก ข้อดีของการบันทึกที่ 50 เมกะบิต per sec ก็คือในเรื่องของ ซีนภาพที่มันมีการเคลื่อนไหวเร็วๆนะครับอย่างเช่นซีนฝนตกนะฮะหรือว่ามี subject เคลื่อนไหวเยอะๆอยู่ในภาพเนี่ยนะฮะ การบันทึกข้อมูลจะละเอียดขึ้น การเก็บ detail จะดีขึ้นนะครับเขาสามารถทำได้ที่ 60 frame per second นะฮะรวมถึงว่าถ้าเราตั้งค่าเป็น High Def เฉยๆเนี่ยมันสามารถที่จะบันทึกเป็น High Speed Recording ได้ก็คือที่ 120 frame per sec สำหรับ NTSC แล้วก็ 100 frame per sec ที่ PAL ครับผม การโฟกัสภาพของกล้อง Sony A7S เนี่ยนะฮะจะโฟกัสในแสงน้อยได้ดีกว่ากล้อง A7 แล้วก็ A7R เพราะว่าตัว A7 กับ A7R เนี่ยจะโฟกัสได้ที่ 0 EV แต่ว่า A7S สามารถที่จะโฟกัส ได้ในสภาพแสงถึง -4 EV นะฮะในที่แสงน้อยๆเนี่ยเขาสามารถจะโฟกัสได้เร็วกว่า รวมถึงฟังก์ชันในการถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับกล้อง A7S ก็จะมีฟังก์ชันของพวกกล้องวิดีโอ broadcast ตัวใหญ่ๆเนี่ยใส่มาให้อยู่ใน A7S เหมือนกัน เรียกได้ว่าฟังก์ชันอะไรที่กล้องวิดีโอ broadcast ตัวใหญ่ๆ มีกล้องตัวนี้มีให้เหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การเซตค่า Picture Profile นะครับเป็น Movie Profile นะฮะซึ่งเราสามารถจะเซตค่าสีต่างๆ ได้เซตค่าวิดีโอได้แล้วก็สั่งเซฟเอาไว้ได้นะฮะการเซตค่าเนี่ยมันมีตั้งแต่ประเภทแบบการเซต Black Level นะครับเซตความมืดของสีดำความจมของสีดำนะฮะเซตค่าแกมมา Black Gamma นีนะครับรวมถึงพวก Color Adjustment ทั้งหลายแหล่นะฮะไม่ว่าจะเป็นพวก Color Mode นะครับมี Color Level นะฮะแล้วก็พวก Color Depth นะฮะซึ่งพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับจูนได้หมดเลย รวมถึงการตั้งค่าการเก็บ Dynamic Range ของแสง ซึ่งตัว A7S ก็จะมีตัว S-Log 2 มาให้ด้วย S-Log เนี่ยจะเป็นค่า Dynamic Range นะครับเป็นรูปแบบการจัดเก็บ Dynamic Range เนี่ยของกล้อง Broadcast ของ Sony เขาซึ่ง S-Log 2 ตัวนี้เนี่ยทาง Sony บอกว่ามันสามารถเก็บ Dynamic Range ได้ถึง 1,300% นะฮะเรียกได้ว่าตั้งแต่ส่วนมืดสุดจนสว่างสุดเขาสามารถจะเก็บ detail เก็บรายละเอียดได้ รวมถึงว่า ตัว S-Log 2 เนี่ยมันสามารถจะลดพื้นที่หรือลดส่วนของ White out แล้วก็ Black out ได้ด้วยนะฮะเรียกได้ว่าการเก็บ detail ทั้งส่วนของเงามืดเงาสว่างเนี่ยเขาสามารถเก็บได้ครบเลยจริงๆครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ในห้องกินนอนทัศนานะฮะเป็นห้องที่ค่อนข้างจะมืดเลยทีเดียวนะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะครับผมยังอยู่ครับผมไม่ได้หายไปไหนนะเดี๋ยวให้โปรดิวเซอร์ของผมเนี่ยเร่ง ISO ขึ้นมาให้กล้อง A7S เนี่ยข้อดีของเขาก็คือในการถ่าย ในที่แสงน้อยๆแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะดึง ISO สูงๆขึ้นมาได้นะฮะแล้วก็จะได้เห็นหน้าผมแบบนี้นี่แหละนะครับในถ้ำนี้นะครับมีไฟทางเดินมาตลอดทางแต่ว่าไฟก็จะเป็นหลอดเล็กๆแล้วก็สลัวๆค่อนข้างที่จะมืดพอสมควรเลยทีเดียวเรียกได้ว่าถ้าใครจะมาถ่ายภาพเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าไฟฉายกับขาตั้งกล้องเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยนะฮะสำหรับกล้อง A7S เนี่ยใช้ดัน ISO ขึ้นมาก็สามารถที่จะถ่ายภาพได้สบายๆเหมือนกันนะครับกล้องตัวนี้เนี่ยนะฮะนอกจากจะเป็นในเรื่องของฟังก์ชันของ VDO เนี่ยนะฮะเอานิดหนึ่งฟังก์ชันของ VDO กล้องตัวนี้สามารถที่จะใส่ time code ได้คุณสามารถตั้ง time code ได้แล้วก็ใส่ user bit ได้ด้วย time code เนี่ยจะเอาไว้ใช้งานในลักษณะของการถ่ายกับกล้องหลายๆตัวนะฮะคือเราสามารถจะเซต time code ทุกตัวให้มันตรงกันเวลาตัดต่อเนี่ยเราก็จะง่ายเพราะเราก็จะลากวางบนไทม์ไลน์ได้เลยนอกจากนั้นในเรื่องของ time code แล้วกล้องตัวนี้มีระบบ Zebra ให้ด้วยนะครับมีม้าลายมาให้ Zebra เนี่ยจะเป็นระบบที่ โชว์พื้นที่ที่มัน wash out คือมันสว่างเกินไปเราสามารถเซตได้ว่าให้พื้นที่ wash out กี่เปอร์เซ็นต์ให้มันแสดงค่าขึ้นมาเราก็จะ ปรับค่าของตัวกล้องง่ายขึ้นเวลาที่เราวัดแสงในการถ่ายวิดีโอ นอกจากนั้นนะฮะ บอกว่ากล้องตัวนี้สามารถบันทึกได้3 format ไฟล์วิดีโอเราสามารถที่จะเลือกได้ด้วยว่าจะให้บันทึกทีละอย่างหรือบันทึกทั้งคู่บันทึกทั้งคู่ก็คือจะเป็นในระบบของ Dual Record นะครับซึ่งตัวกล้องก็จะบันทึกเป็น Low bit rate กับตัว XAVCS ให้นะฮะซึ่งเราก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้ว่าจะเอาไฟล์เล็กหรือไฟล์ใหญ่ไปใช้งาน ตัวกล้องนะฮะนอกจากจะมี Time Code แล้วนะครับมี Zebra แล้วมีในเรื่องของ Marker Display ด้วย Marker Display เนี่ยจะเป็นการโชว์คล้ายๆกับโชว์ grid line ของภาพนิ่งนะฮะแต่จะเป็น grid line ของกล้องวิดีโอนะครับก็สามารถจะเซตพวก Marker Display ต่างๆ ขึ้นมาให้ได้ รวมถึงว่าการต่อออก HDMI แน่นอนเวลาที่เราต่อออก Field Recorder เราไม่อยากได้ค่า Information ยุบยับยุบยับบนหน้าจอมา กล้องตัวนี้สามารถที่จะออกค่า HDMI ออกมาเป็น Clean HDMI ได้นะครับ ตัวกล้องนะฮะอีกหนึ่งอย่างนะฮะเห็นหลายๆท่านจะบอกว่าเอ๊ะทำไมพูดแต่ฟังก์ชันวิดีโอแล้วฟังก์ชันภาพนิ่งล่ะมีอะไรที่พัฒนาขึ้นมาจากกล้อง A7 กับ A7R บ้าง A7s มี Electronic Shutter นะครับและเป็น Electronic Shutter ที่เราสามารถที่จะ ปิดเสียงได้คือ A7 จะมี Electronic Shutter แต่ว่าจะทำงานคู่กับ Mechanic Shutter เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายยังไงก็ยังมีเสียงอยู่ ส่วน A7R เนี่ย Mechanic Shutter เพียวๆ แต่ A7s นะครับ กล้องตัว A7s เนี่ยสามารถที่จะใช้เป็น Electronic Shutter ล้วนๆได้ เพราะฉะนั้นเขาจะมีโหมดที่เรียกว่า Silent Shooting นะครับ กดถ่ายเงียบสนิทไม่มีเสียงอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าใช้อิเล็กทรอนิกส์ล้วนๆนะครับสำหรับใครที่แอบบ่นว่า A7R เสียงมันดัง ลองดู A7s ครับ รับรองว่าเงียบสนิทไม่มีเสียงอะไรใดๆทั้งสิ้น นอกจากนั้นตัวกล้องเนี่ยนะฮะมี peaking level มาให้แน่นอนสำหรับการใช้กับพวกเลนส์ manual focus นะฮะเวลาที่ถ่ายวิดีโอเนี่ยกล้องตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้กับพวกเลนส์ manual focus ได้ด้วยนะครับเราสามารถที่จะเอาเลนส์จากค่ายอื่นมาใส่ได้ไม่ว่าจะเป็นพวก Canon นะครับหรือว่าพวก Leica รวมถึงพวกเลนส์ Cinema นะครับก็มีอะแดปเตอร์สำหรับที่จะเอามาใช้งานกับกล้องตัวนี้ รวมถึงการใช้ auto focus นะครับเขามี Face Detection ให้ก็คือโฟกัสที่หน้า พอโฟกัสที่หน้าเนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอแล้วปล่อยเป็น auto focus ให้มันจับหน้าอย่างเดียวก็แม่นยำดีนะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมถ่าย Review ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะใช้ให้กล้องเนี่ยเขาเป็น Face Detect มาให้นะครับไม่ต้องมานั่งหมุนโฟกัสเอง แน่นอนรวมถึงระบบ Wi-Fi NFC แล้วก็สามารถที่จะลงแอปพลิเคชันได้กล้องตัวนี้ต่อ Wi-Fi ได้มี NFC ให้สามารถที่จะโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตมาแตะกับตัวกล้องเพื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เลย ส่วนการลงแอปพลิเคชันเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะโหลดได้จาก Play Memory แอปพลิเคชันพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าตัว A7 กับ A7R เนี่ยแอปพลิเคชันของเขา Remote Shutter มันสามารถที่จะสั่งถ่ายภาพได้ในโหมดของภาพนิ่ง แต่ A7S สามารถที่จะสั่งถ่ายภาพได้ในโหมดของ VDO ด้วย เรียกได้ว่าทุกอย่างคิดมาเพื่อการถ่าย VDO จริง ๆ รวมถึงในเรื่องของการที่ว่าเขามี ตัวแจ็คนะฮะสำหรับต่อออกไมโครโฟน ต่อออกหูฟัง คุณสามารถที่จะ monitor sound ได้เวลาที่คุณถ่ายวิดีโอ ก็ช่วยให้การถ่ายวิดีโอของคุณควบคุมเสียงง่ายขึ้น ปุ่มต่างๆของตัวกล้องเนี่ยนะฮะก็จะเหมือนกับตัว A7 แล้วก็ A7R ก็คือปุ่มด้านหลังของเขาเนี่ยสามารถที่จะ custom ได้นะครับ 9 ปุ่มด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะตั้งเป็นเมนูอะไรก็ได้ที่คุณใช้บ่อยๆ รวมถึงปุ่มฟังก์ชันเองเนี่ยก็จะมีอีก 10 กว่าเมนูขึ้นมาให้คุณเลือก คุณสามารถที่จะเอาเมนูที่คุณใช้บ่อยๆเนี่ยมาอยู่ในปุ่มฟังก์ชันได้ด้วย body ของตัวกล้องเนี่ยนะฮะจะเป็นแมกนีเซียมอลลอยแล้วก็ซีลกันน้ำกันฝุ่นนะฮะเป็น weather seal นะครับ รวมถึงว่า โซนี่มีแผนที่จะออกเลนส์อีกหนึ่งตัวออกมาเป็น เลนส์ E-mount นะครับสำหรับใส่กับเจ้า A7s นะฮะเรียกได้ว่าออกแบบมาเพื่อ A7s โดยเฉพาะเลยก็ได้ แต่สามารถที่จะใช้ได้ทั้ง A7 แล้วก็ A7R ด้วยก็คือ Sony 28-135 นะครับ ตัวนี้เนี่ยเลนส์จะเป็น f4 ตลอดช่วงนะฮะแต่สิ่งที่พิเศษของเขาก็คือว่ามันจะเป็น Servo Zoom นะฮะเป็น Servo Zoom แล้วก็เป็น Cinema Lens เรียกได้ว่าเป็นเลนส์สำหรับการถ่ายภาพยนตร์โดยเฉพาะตัว Servo Zoom สามารถที่จะปรับความเร็วของซูมได้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นฟีเจอร์หลักๆของกล้อง Sony A7s ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ